สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุคูสุคนตอนนี้4 โมงแลงค่ะหอตะหอด ลำตะคองบ่ไอ้ไก่ อันนี้เขื่อนลำตะคองนะคะ ลำตากคอง สุดลูกหูลูกตายาวมากนะคะยังไม่สุดอยู่ อันนี้ปะบุ๋มโอ้ยเหลือแต่เคยมาหอดลำตะคองบ่นะเด้อปะบุ๋มข้านอนหลับ
ไก่อีกแล้วที่
ว่ามีว่าจะคือ
เนี่ย
การเลิกของหาปลานะ
หอด หอดตะเคืองทางบ่นี่นะฮอนละบ่
โอ้ย
ฮอนหรือยังนี่ปะบุ๋ม
ฮอนแล้วล่ะฮอนแล้วล่ะ
ปะบุ๋มบอกว่าฮอนแล้ว
จาก
เราแวะฮะละฮารามนะคะมันเลยช้าปตทพัดแวะเกือบคูปั๊ม <laughs> โอ้ยภูเขาเขานะงามนะคุณนะ
นั่นแหละ โอ้
นี่นะคะผู้โดยสารของเรา ด้านหลัง เจ้าอ้วนก็กินสุดทาง
ตื่นไปกิน
นะมึงค่ะ
นิ่งคือหลับขยับคือกิน
ตื่นนั่นเลย
นี่นะมึง
เอาขนมมากระสอบหนึ่งค่ะเวะเซเว่นนะอ้วนเอาขนมมาหนึ่งกระสอบ
เอาบรรลุเจ็ดดีลุงเจ็ดนั้นจะ
4 โมงแรงแล้วได้เนอนนี่นะเราแต่ถึงลำตะคอง อันนี้หญิงแพมก็ไม่สนโลกนะคะ นอนอย่างเดียว โคราชก็ได้ภูเขาสมพอเขายังว่าที่ราบสูงเนาะมองนี้แล้วมองหึนนะเนาะประบุ๋มเนาะ มองปีนหึนหม้อแล้วก็หึนภาคอีสานเนาะ
เอาเขาใหญ่นะมันอยู่ฝั่งทางนั้นเขาใหญ่
ภาคทางนั้นบ่
เออ
เขาใหญ่นะบ่เขาใหญ่ๆนะบ่
เขาใหญ่
ไปเบิ่งช้างเขาใหญ่ก่อนภาษาเฮา <laughs> ยังไม่สุดอยู่นะคะลำตะคองน่ะ
ดาด้าเขาเพิ่งมาหาซื้อ
4 โมงแรงของจะถึงลำตะคอง ราชบุรีนี่ <laughs> ไม่รู้กี่โมง นะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็เล่าก็ได้